สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็คุณแม่ก็เตรียมตัวแต่งหน้าให้น้องฮานะนะคะ ก็เป็นการร่วมกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ เป็น งานคืนสู่เหย้าของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะ ครบรอบ แปดสิบ ปีนะคะ ซึ่งน้องฮานะเนี่ยเขาก็รอคอยมาว่าเมื่อไหร่คุณครูเนี่ยจะเลือกให้ได้ไปขึ้นแสดงเหมือนเพื่อนๆที่ได้ไปแสดงงานอื่นๆบ้างนะคะ ก็เลยโชคดีได้แสดงงานใหญ่เลยค่ะงานนี้นะคะ ก็เป็นการแสดงเต้นเพลงติ่งนะคะ ซึ่งชุดนี้ก็คุณครูเขาให้แต่งเป็นในโทนของสีชมพูนะคะ ดูสิคะ คุณแม่ก็ใส่กากเพชรที่ ดวงตานะคะ เพราะว่าน้องฮานะก็บอกว่าคุณแม่คะขอแบบจัดเต็มเลยนะคะ เนี่ยคุณแม่ก็จัดให้เต็มที่เลยนะคะ เป็นยังไงคะ เสร็จแล้วสวยมากไหมคะ เต็มคาราเบลเลยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ คุณแม่แต่งเสร็จแล้วใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ
Wow.
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกันไปที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าคุณครูเขานัดเจอกันตอนห้าโมงเย็นค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาถึงที่โรงเรียนกันแล้วนะคะ ก็มาถ่ายรูปกับเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกันนะคะ น้องเหนือฟ้าคู่กับน้องฮานะ น้องเชอปัง คู่กับน้องสแตมนะคะ ก็ที่โรงเรียนนะคะ ก็จัดได้ดีนะคะ ก็ให้น้องๆ ให้เด็กๆเนี่ยไปรอกันที่หอประชุมนะคะ ซึ่งก็เปิดแอร์ไว้ให้นะคะ เพราะว่าเด็กๆแต่งหน้ากันมาสวยจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดจะให้รอข้างนอก เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศต่างๆกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันด้านนอกนะคะ กับคุณครูที่เป็นคุณครูฝึกสอนเด็กๆกันค่ะทุกคน
โอเค มา
ตะละลิงติงติงตะละลิงติงติงติงฮะติงฮะติงฮะติงติงฮะติงฮะติงฮะติงติงฮะติงฮะติงฮะติงโอโอโอปะ โอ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 อย่าบอกมาเห็นแค่รูปได้แต่จูบผ่านจอ แค่เนี้ยก็ฟินแล้วเนาะจะรออะไรเบอร์นี้ ตัวเป็นๆฉันก็ไม่เคยเจอ เห็นแต่ภาพเธอ เจอทางไอจี จะทำไงดีที่จะได้เจอเธอ ฉันตกหลุมรักเธอ อยากจะเจอเต็มที หล่อฝุดๆเหมือนหลุดจากซีรีส์ มีออร่าเหมือนดาราเกาหลี นี่เห็นแค่รูปนั้นเนี่ย ยังถูกใจขนาดนี้ละลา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  ต้องกดไลค์ส่งหัวใจรัวๆขอฝากเนื้อฝากตัว ขอเป็น เอฟ ซี ก็แบบว่าจีบเจอคนนี้รู้หวีดเลย มันชอบชอบจังเลย เอาใจไปเลยอะคนเนี้ย หุ่นของเธอช่างเซ็กซี่ ขยายดูอู้หูงานดีดีบางรูปมันชักกะจี้แต่มันดีต่อใจ ลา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 พลอละมุนพลอละมุนพ่อเจ้าประคุณรุนชพ่อเจ้าประคุณรุนชยิ่งส่องยิ่งเพ้อยิ่งส่องยิ่งเพ้อใจ ละลายละมุนละไม คล้ายพระเอกเกาหลี มองตรงแล้วเธอเหมือนกงยู ติ่งหูเหมือนพักซอจุน บางมุมเหมือนลีมินโฮ กล้ามโตเหมือนฮยอนบิน มีรอยยิ้มคิมซูฮยอน น่ารักเหมือนพักบอกอมขนตาเธองอนงอน เหมือนขนตาชาอึนอูอยากบอกให้รู้ ว่า love you จังๆ อยากตะโกนดังๆ ว่าสรางให้โย ติงฮะติงฮะติงฮะติงติงฮะติงฮะติงฮะติงติงฮะติงฮะติงฮะติงโอโอโอปะ โอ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 อย่าบอกปะ โอปะ โอปะ พลอละมุนพลอละมุนพ่อเจ้าประคุณรุนชพ่อเจ้าประคุณรุนชยิ่งส่อง
เป็นยังไงกันบ้างคะภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ออกไปถ่ายรูปกับเด็กๆทุกคนที่แสดงในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นเด็กอนุบาลแต่ละห้องนะคะ ห้องละประมาณ สี่ คนเนาะแล้วก็จะถ่ายรูปกับคุณครูผู้ฝึกสอนนะคะ เด็กๆในการซ้อมเต้นในครั้งนี้นะคะ ก็ดูเด็กๆก็ไม่ค่อยจะตื่นเต้นกันเท่าไหร่นะคะ ก็สนุกสนานกันส่วนมากก็จะคุยเล่นกันซะมากกว่านะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยรอ standby ก่อนที่จะขึ้นเวทีนะคะ ก็ต้องมาเตรียมตั้งแถวกันก่อนนะคะ เตรียมความพร้อมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะคะ ก็จะเดินไปรอข้างๆเวทีกันแล้ว เพราะว่าการแสดงของเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลนะคะ ก็คือจะเป็นการแสดงชุดแรกนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนต้องรีบๆมานะคะ ไม่อย่างนั้นจะพลาดการแสดงที่น่ารักน่ารักของเด็กๆชั้นอนุบาลสองกับอนุบาลสามในครั้งนี้นะคะ ไปค่ะเด็กๆเตรียมขึ้นเวทีแล้วค่ะ ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยค่ะ เหนือฟ้า มา standby รอกันข้างเวทีแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็รอให้นักร้องนะคะ ร้องเพลงกันไปก่อนนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะดูว่าแขกเริ่มมาเยอะกันหรือยังนะคะ จะได้ให้เด็กๆเนี่ยขึ้นไปโชว์ความสามารถนะคะ ซึ่งการแสดงครั้งนี้เนี่ยใช้เวลาซ้อมประมาณไม่ถึงสิบวันค่ะ น้องๆก็ดูคลิป ที่คุณครูส่งให้นะคะ บวกกลับไปซ้อมกันที่โรงเรียนในตอนเย็นกัน อาอาจจะไม่ถึงสิบวันที่โรงเรียนนะคะ แต่ที่บ้านเนี่ยประมาณเกือบสิบวันนะคะ แต่ เดี๋ยวคอยชมนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะฝีไม้ลายมือการเต้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็รอกันไปก่อนนะคะเด็กๆ อีกแป๊บเดียวนะคะ อดทนร้อนก็หน่อยนะลูกนะ บ๊ายบายให้กล้องกันใหญ่เลยค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ ตอนนี้พิธีกรนะคะ ก็ขึ้นมาพูดกับอาแขกผู้มีเกียรติด้านล่างเวทีแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวค่ะ เด็กๆคงจะได้ขึ้นไปแสดงกันแล้วนะคะ ตื่นเต้นแทนเลยค่ะ
ดังๆค่ะ กำหนดการเบื้องต้นในวันนี้นะคะ วันนี้ทุกท่านจะได้รับชมการแสดงจากนักเรียนของเรานะคะ ทั้งศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าที่จบไปแล้วนะคะ ในหลากหลายชุดการแสดงเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงการฟังเพลงนะคะ รับความบันเทิงจากดนตรีเอราวัณนะคะ ในช่วงแรกท่านก็ได้รับชมไปแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคณะผู้ปกครองแล้วก็ศิษย์เก่านะคะ
บ๊ายบายกล้องไงลูก
มาโรงเรียนอนุบาลของเรานะคะเราก็มีกิจกรรมนะคะของเด็กๆนะคะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงป หกนะคะช่วงแรกนะคะเราจะต้อนรับทุกท่านนะคะด้วยน้องๆอนุบาลสองนะคะน่ารักนะคะ เป็นการเต้นเปิดงานนะคะสำหรับในวันนี้นะในงานคืนสู่เหย้าแปดสิบปีภูเขียวของเรากว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะแปดสิบปีนานนะคะคุณโก
ค่ะ ถ้าเป็นคนตอนนี้นะคะ เป็นคนเราก็ผู้สูงวัยอย่างยิ่งนะคะ ถือว่าเป็นความเก่าแก่นะคะ ที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกของเราได้ดำรงคงอยู่อย่างสง่างามจนถึงวันนี้ครบ
นะระวังลูก
แปดสิบ ปีแล้วค่ะ
ยิ้มนะคะ
ดังนั้นนะคะคืนนี้จึงเป็นการร่วมเฉลิมฉลองนะคะ
ยิ้มด้วยนะลูก
การเข้าสู่ แปดสิบ ปีของเราอย่างทรงเกียรตินะคะ
ชมรมนะคะศิษย์เก่านะคะคณะกรรมการสถานศึกษานะคะนะคะคณะผู้ปกครองนะคะศิษย์เก่าทุกท่านนะคะสำหรับนะคะทุกท่านสามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทางไหนคะคุณกบคะ
ค่ะก็ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ช่องทาง Facebook ของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะ เป็นการถ่ายทอดสดงานคืนนี้นะคะ สู่สายตาประชาชนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็ให้ทุกท่านร่วมยินดีชื่นชมนะคะกับการเฉลิมฉลอง แปดสิบ ปีของเรานะคะ อ่าตอนนี้ ตอนนี้ตัวน้อยๆของเราพร้อมแล้วนะคะโอ้โห มาแจกความสดใสนะคะของอนุบาลนะคะ ด้วยความน่ารักของสายชั้นอนุบาลสองนะคะ
ค่ะขอพบกับการแสดงสายชั้นอนุบาลสองนะคะเป็นการเปิดงานต้อนรับแขกผู้มีเกียรติศิษย์เก่าทุกท่านด้วยชุดการแสดงชื่อว่า ตี ค่ะ
ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหนูๆในวันนี้ด้วยค่ะ
ตัวเป็นๆฉันก็ไม่เคยเจอเห็นแต่ภาพเธอเจอทางไอจี จะทำไงดีที่จะได้เจอเธอฉันตกหลุมรักเธออยากจะเจอเต็มที โลกเหมือนหลุดจากซีรีส์มีออร่าเหมือนดาราน้องอีกนี่เห็นแค่รูปนั้นเนี่ยยังถูกใจขนาดนี้ละลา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  ก็กดไลค์ส่งหัวใจ
เออยิ้มหน่อยค่ะ
เป็น เอฟ ซี ก็แบบว่าที่เธอคนนี้รู้เลยมันชอบทุกครั้งเลยเอาใจไปเลยอย่างคนนี้ คนของเธอหัวฉันเซ็กซี่ ขยายดูงานดีบางเรื่องมันจากกันทีแต่มันดีต่อใจ ละลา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 ลา ฮัลโหลละมุนละมุนเจ้าประคุณชอเจ้าประคุณยิ่งส่องยิ่งเพ้อ ใจ ละลายละมุนละไม มองตรงเหมือนกองยูติ่งหูเหมือนพักซอจุนบางเหมือนลีโนกลับเหมือนทยานบินมีรอยยิ้มยิ้มสูงยังน่ารักมันพักบอกคนตาเธองอนงอเหมือนคนตาเธออยากบอกให้รู้ ว่า love you จังๆอยากตะโกนดังๆว่าสรังเฮ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ของน้องๆด้วยค่ะ
อ่าค้างไว้ตอนนี้เก็บภาพนะคะเก็บภาพได้นะคะอ่าเด็กๆค้างไว้ก่อนนะคะ อ่า อ่านะโม นี้นะคะอุ้ยมีโป่งมาแล้วนะคะช่วงนี้ก็นะคะให้เด็กๆได้รับของขวัญเป็นกำลังใจจากผู้ปกครองนะคะ อ่า ถ้าคนไหน ถ่ายภาพนะคะจะยืนถ่ายภาพก็สักครู่ได้นะคะ
ค่ะนอกจากถ่ายภาพบนเวทีแล้วนะคะ สามารถไปถ่ายภาพได้ตรงจุด backdrop ของเรานะคะ ตอนนี้เรามีการแสดง
หลากหลายโอ้โห แบงค์แบงค์แดงแบงค์ม่วงปลิวกันให้สนั่นหวั่นไหวกันเลยนะคะอ่า นะคะชุดนี้ชุดแรกนะคะน่ารักเป็นที่สุดนะคะ มาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถพาเด็กๆนะคะไปถ่ายภาพนะคะกับจุดเช็คอินของเรา
การแสดงจบแล้วค่ะนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ทุกคนเต้นเก่งมากนะคะลีลาโอ้โห เยี่ยมไปเลยค่ะ
ตะละลิงติงติงตะละลิงติงติงติงฮะติงฮะติงฮะติงติงฮะติงฮะติงฮะติง ติงค่ะติงค่ะติงค่ะติงโอโอโอปะ โอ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 อย่าบอกมา เห็นแค่รูปได้แต่จูบผ่านจอ
เสร็จการแสดงเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ระหว่างเพื่อนๆนะคะ น้องเหนือฟ้าแล้วก็น้องเชอปาง น้องฮานะนะคะ เอาไว้เป็นที่ระลึกกันก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็มีขอถ่ายรูปร่วมกับครูประจำชั้นนะคะ คุณครูราตรีด้วยนะคะ แต่การแสดงยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ เป็นการแสดงของพี่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ พี่เชอแตมค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆด้วยนะคะ
จริงไหมคะพี่คะ ถึงเป็นจริงจริงหรือเปล่า ใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว
ฮานะอย่าอยู่เฉยดิเต้นดิเต้น จบการแสดงของพี่เชอแตมและน้องเชอปางกับน้องฮานะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทายสิคะทุกคนว่าเรากำลังจะเดินทางไปไหนกันนะคะ ไปที่นี่เลยจ้า เดินตรงไปที่ร้านขายลูกโป่งเลยนะคะ คือถ้าไม่ได้ลูกโป่งกลับบ้านเนี่ย ถ้าทางจะนอนไม่หลับนะคะ วันนี้สตังค์ไม่เอานะคะ เอาลูกโป่งกลับบ้านกันแทนเลยจ้ะ เอาเลือกกันเลยจ้า จะเอาลูกไหนกันดีจ้า
เดี๋ยวให้พี่เขามาให้หนูมัดผมเอง
เป่าเป็นอย่างเดียว
เป่าก็ไม่เป็นยืนขายอย่างเดียว สามลูก มันมัดโมงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว สามลูก ร้อยหกสิบกับเจ็ดสิบ เออร้อยแปดร้อยแปดสิบกับเจ็ดสิบเป็นสองร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบเมื่อกี้บอกร้อยหกสิบไม่ใช่เหรอ ร้อยแปดเก้าลูกละเก้าสิบ ร้อยแปดสิบกับเจ็ดสิบสองร้อย สองร้อยห้าสิบ
ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่ของน้องเชอปางด้วยนะคะ ที่เป็นเจ้ามือในการจ่ายค่าลูกโป่งให้เด็กๆในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากคุณครูนะคะสำหรับการแสดงเต้นเพลงติ่งค่ะในวันนี้นะคะ กับงานของโรงเรียนนะคะ งานคืนสู่เหย้า โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะ ครบรอบ แปดสิบ ปีนะคะ ก็ได้ลูกโป่งกลับบ้านสมใจนะคะ เป็นของรางวัลนะคะ ก็เอาไว้ติดตามกันงานหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ